โอเคครับ ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยกับ เอ็ม อี ที วี ด้วยนะจ๊ะ โอเค วันนี้ผมก็มาอยู่กับผมในเกมเถื่อนเช่นเคยนะครับ คนเก่าคนเดิมนะจ๊ะ โอเค อันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เราไปดูข้างในกันเลย มีอะไรบ้าง โอเคครับ ก็มีสี่อาชีพนะครับ โอเค เอานักฆ่าไปเลยดีกว่า จะได้ฟุ้งฟิ้งงุ้งยิง ข่าวดีนะจ๊ะ มี iOS ด้วยครับตัวนี้ หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ ถ้ามีก็ ก็จะไว้ให้นะครับ ถ้าไม่มีก็เสียใจ ช่วงนี้ผมปวดหัวครับ ดื่มหนักไปหน่อยเมื่อวาน ตื่นมาเออแดกเลย โอเคครับ เราไปพูด พูดเยอะเกินไปละ เราไปดูข้างในกันเลย เสียงอยากแหบๆนะ นี่ ก็ วี ไอ พี สิบสอง นะจ๊ะ วี ไอ พี แถมเงินด้วย โอ้โห แจ่มแจ่มเอาสายใหม่ดีกว่า นี่ เราต้องมาสายเวท เห็นเขาบอกว่ามันโหด สายเวทโหดเหรอ เอ้าทำไมมันใส่ไม่ได้ อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมมัน เราต้องไปแดกผลไม้ก่อนใช่ไหม โอเค เอ้า ไปไหนแล้ว ผมกดเมื่อกี้นี่หายเลย นี่ ชุดแจ่มครับ ชุดแจ่ม เกิดมานิเทพเลยครับ แบบใครที่ชอบแบบพลังโคตรเวอร์นี่จัดไปเลยครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับคุณมาก โหลดไวด้วยนะครับ ตัวนี้ ผมโหลดมาสองวิเองครับ โหลดสองวิได้เลย ไปซื้อผลไม้ก่อน ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เพชรมีขายนะครับ เซิร์ฟนี้น่าจะเพชรเด้งนะ ถ้าผมจำไม่ผิด standard นะจ๊ะ งอ สุดทำไมสวยเวอร์ โจะอุ้ย แจ่มครับ แจ่ม แจ่มเวอร์จริงๆ โอ้โห ดูพลังหน่วย ยี่สิบเอ็ดล้านครับ เกิดมา โอ้โห พระเจ้า วันนี้แถมเงินให้ด้วย เป็นอะไรที่สุดยอด สุดใหญ่ไฟกระพริบมากครับ อันนี้ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย อ๋อ แปลกแปลกครับผมว่า ผมลองแลกดูก่อน แลกแม่งหมดเลย ทุกอย่างมันต้อง แลก คืออะไร อ๋อ เข้าใจละ อันนี้ก็คือไอ้ เนี่ยครับ เราต้อง เดี๋ยวผมไปลองไปเกิดก่อน สี่พันนี่มันจะเกิดถึงเวลไหนเนี่ย ไม่ถึงเวลสามอะ ผมรู้ ผมวางแผนไว้แล้ว ไม่ถึง อันนี้ไว้ยันนะครับ อันนี้เป็นยันต้องเวลสามถึงจะใส่ได้ แต่ผมยังไม่ถึงครับ ถ้าใส่เข้าไปเนี่ยโอ้โห รับรองพลังนี้ เวอร์ พลังเวอร์ ดูอันดับกันนะครับ นี่เป็นอันดับหนึ่งนะจ๊ะ นี่เป็นอันดับสอง โอ้โห คนเล่นนักฆ่าเยอะเลยครับ เพียบเลย โอ้ อันนี้สวยจังเลย คนเล่นนักฆ่าเยอะ นักเวทก็โอเคอยู่ โอ้ นี่นักดาบครับ เขี้ยวเขาสวยมาก โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย